สวัสดีค่ะ วันนี้แจนมากินข้างถนนนะคะ แจนมาอยู่ที่ตลาดพลูนะคะ ก็เป็นอยู่ด้านหลังแจนนะเป็นร้านข้าวต้มปลา เป็นซาซิมิปลาไทยนะแล้วก็อาหารซีฟู้ดที่อร่อยมากแถวย่านนี้เลยนะคะ ซึ่งแจนก็จะสั่งหลาย ๆ เมนูด้วยเช่นกันนะคะ ลองไปดูกันว่าร้านนี้จะมีความเด็ดรสชาติเป็นยังไงนะคะ ลองตามแจนดูกันได้เลยค่ะ ตอนนี้แจนก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะแจนมาเจอพี่ป๊อปค่ะ พี่ป๊อปคะร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
อ่าครับร้านเรานะครับจะมีทั้งข้าวต้มนะครับอาหารตามสั่งแล้วก็ ตอนนี้ที่กำลังเด็ดสุดก็คือเรื่องซาซิมินะครับ
ซาซิมิ
นะครับอ่าร้านเราจะเน้นปลาสดของทะเลสดๆนะครับตู้นี้จะเป็นเนื้อปลาซาซิมินะครับอันนี้เนื้อปลาทูน่านะครับเป็นทูน่าไทยนะครับเทปนี้ทั้งหมดจะเป็นทานปลาดิบได้ถ้าถ้าไม่ชอบทานปลาดิบเราจะมีหม้อลวกจิ้มให้
ค่ะ
ทำแบบชาบูนะครับส่วนนี้จะเป็นปลาสดนะครับ ถ้าลูกค้า ไม่อยากทานปลากระพงเราก็จะมี ปลาเก๋า แดงตาหวานปลาจานเดียวไอ้พวกนี้เอามาทำเมนูทอดนึ่งหรือจะทำต้มยำก็ได้นะครับ นะครับปลาเก๋าของเราจะเป็นปลาสดนะครับไซส์นี้เลย ไซส์น้ำหนักเราเราขายเป็นตัวขีดขีดถึงแปดสิบบาทตรงนี้ประมาณโลกว่า
อ๋อ
ก็เกือบเกือบพัน นะครับเกือบเกือบพัน
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
นะครับ ตรงนี้ทำนึ่งอร่อยซาซิมิได้หรือแล่เนื้อทำต้มยำเด็ดแน่นอนครับผม
โอ้ยหอมมากเลยร้านข้าวต้มปลานะชื่อร้านเล็กหงข้าวต้มปลานะซึ่งใช้ปลาไทยนะในการทำนะคะซึ่งวันนี้เจนสั่งมาทั้งหมดเนี่ยประมาณหกชนิดเลยนะคะอย่างที่เห็นอยู่ด้านหน้าแจนนั่นคือปลามังกรแดงนะคะซึ่งเป็นชุดมังกรแดงในชุดละหกร้อยห้าสิบบาทเองคุ้มมากเป็นซาซิมิปลาไทยเป็นปลาตามฤดูกาลนะคะซึ่งที่แจนสั่งมาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อปลาช่อนทะเลปลาทูน่าปลาโฉมงามนะคะปลาเก๋านะคะแล้วก็มีหอยสังเนื้อหอยสังด้วยแล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแกงเลียงทะเลนะคะซึ่งส่วนด้านหน้าแจนตรงนี้นี่ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยเป็นกุ้งคั่วเกลือนะคะแล้วก็เป็น signature ของที่ร้านอีกหนึ่งอย่างก็คือใครที่มาร้านนี้จะต้องสั่งเลยนะคะนั่นก็คือ นี่เป็นยำนะคะยำหมูกรอบน้ำข้นนะคะไม่พลาดที่จะต้องสั่งร้านนี้เลยนะคะของเมนูนี้ค่ะแล้วก็จะมีกะหล่ำปลีทอดน้ำปลาด้วยและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ข้าวต้มปลาเก๋า นี่ วันนี้ใส่กุ้งหวานมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ รอช้าอยู่ใยมากินกันดีกว่า อืม โอ้ เนื้อนุ่มมากเลยอะ อิ่มอร่อยมากเลยนะคะกับร้านเล็กหงข้าวต้มปลานะคะ เป็นต้นตำรับแห่งซาซิมิปลาไทยเลยนะคะซึ่งถ้าใครที่ไม่ทานดิบนะคะสามารถเอาปลาเนี่ยที่เป็นซาซิมิเนี่ยจิ้มลงไปในน้ำซุปปลาได้เลยนะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะขออีกคำนึงแล้วกัน รสชาติดีหวานอร่อยมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็ยังมีข้าวต้มปลาเก๋าด้วยนะคะแกงเลียงทะเลก็อร่อยนะคะใครที่อยากสนใจนะจะติดตามแจนมาที่ร้านนี้ได้นะอยู่ที่ตลาดพลูนี่เองอยู่ใต้สะพานตลาดพลูนะคะอยู่ใกล้กับทางรถไฟนะคะสุดท้ายนี้นะใครที่อยากจะดูว่าแจนเนี่ยไปทานร้านไหนต่อไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ของแจนด้วยนะกับเพจแวะกินข้างถนนนะคะวันนี้แจนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย